สวัสดีครับ DIY โลสปะนะครับ วันนี้มาอัปเดตงานเหล็กนะครับ เป็นชุดลำกล้องนะครับ ชุดเหล็ก ลูกค้าจังหวัดนราธิวาสนะครับ เป็นรางผ่าข้างบนนะครับ ลำกล้อง แปด มิลนะครับ อัปเดตไกนะครับ ไกล่าสุดจะเป็นไกค่าย F-Man นะครับ ของพี่ชายอิสระอุบลนะครับบ่าวอุบล ไกตัวนี้นะครับจะง่ายนะครับ ขึ้นไกง่ายนะครับ เสถียรแล้วก็นิ่มมือนะครับ ก็จะเป็นชุด ลูกเลื่อนนะครับ ลูกเลื่อนด้านในเอาไว้ยิงนะครับสำหรับ ปืนยิงปลาหรือว่าเป็นประเภทปืนหนังสติ๊กนะครับ ลูกเหล็ก แปด มิลได้นะครับ ส่วน ลูกค้านะครับที่สั่งก็จะได้ ลูกเลื่อนด้านในนะครับ ชุดนี้นะครับส่งวันนี้นะครับวันจันทร์นะครับวันจันทร์ก็ มีงานมาฝากนะครับประมาณนี้นะครับ เป็นลังชุดเหล็กพร้อมส่งนะครับ ก็สำหรับลูกค้าที่สนใจก็โทรติดต่อมาได้นะครับ ก็ ถือว่าเป็นงานฝีมือแล้วกันนะครับ งานฝีมือแล้วกันนะครับ ก็ฝากสำหรับผู้ที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับ ที่คอมเมนต์มา หนึ่งกระบอกขายตั้ง สองพัน กว่า สองพันสามร้อย เอาหลักการง่ายๆเลยครับ หนึ่งกระบอกใช้เวลาทำกี่วัน ถ้าคิดค่าแรงขั้นต่ำ ถ้าตีต่ำสามร้อย ถ้าทำสี่วัน ก็ปาเข้าไปพันสองแล้วนะครับ ไม่ได้ทำฟรีนะครับ ซื้อของมานะครับ ถ้าซื้อของมาเอาอุปกรณ์มารวมกันแล้วมันเดินเข้าหากันมันประกอบกันเองอ่ะไม่มีปัญหาครับ แต่นี่ต้องลงมือทำนะครับ ต้องใช้เวลานะครับสำหรับคนที่เข้ามารับชมนะครับ สำหรับผู้ที่ คอมเมนต์ ในแนวทางที่ไม่ค่อยสร้างสรรค์นะครับ ไม่ค่อยสร้างสรรค์อันนี้ผมก็ฝากนะครับ บอกว่าผมทำขายเพียงแค่พันห้าโอ้ลองทำดูนะครับ ถ้าหากว่าคนไหนขายพันห้านะผมว่าคนคอมเมนต์ผมน่าจะใช่ละ ก็จะลองดูเหมือนกันนะครับ ว่ามันจะได้มาขนาดไหนพันห้า คิดเฉพาะเพียงแค่ลำเหล็ก ค่าผ่า ชุดไก สามตัวนี้เนี่ย ก็เกือบพันแล้ว ของผมมีโรลเลอร์ มีปีก มียาง ค่าไม้ ค่าขัด เคลือบสี ถ้าหากว่าจะไปซื้อของนะครับ ฝากนะครับสำหรับท่านผู้ชม ถ้าหากว่าคิดว่าขาดทุนนะครับ ก็ไม่ต้องไปซื้อของเขานะครับ ถ้าเขาทำแล้วเขาไม่ได้กำไรเขาไม่ทำนะครับ ฝากไว้แค่นี้นะครับสำหรับคลิปนี้ ขอ จบแค่นี้แล้วกันนะครับ ขอบคุณครับ